เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มารีวิวบ้านตัวเองนะครับผม เป็นบ้านตัวเองแท้ๆเลยนะครับ ทุกคนบ้านที่ ตัวเองนอนแล้วก็พักผ่อนนะครับผมนี่ก็คือบริเวณบ้านข้างในของตัวเองนะครับผมของผมเอง ตรงนี้นะครับจะเป็นแม่นอนนะครับ ทุกคนนี่นะครับ จะจะเรียกว่าบ้านก็เนาะ ก็ไม่น่าจะเป็นบ้านหรอกครับก็น่าจะเป็นกระท่อมกระต๊อบเล็กๆที่ใช้อยู่อาศัยนะครับผม ก็คือใช้อยู่อาศัยจริงๆนะครับ ทุกคนนี่ก็คืออยู่จริงๆนอนจริงๆอยู่แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับบริเวณด้านในก็อย่างนี้แหละครับ เสื้อผ้าก็จะแขวนไว้อยู่ ข้างๆนะครับ ทุกคนนี่ ที่นอนก็นอนตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม ก็จะนอนตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาเดินออกไปดูบริเวณด้านนอกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ส่วนด้านนอกนี่ครับก็จะมีตู้เย็นนะครับตู้เย็นที่ผมซื้อไว้นานแล้วทุกคนก็เอามาให้แม่ใช้นะครับผมที่บ้าน นี่ก็เป็นสระน้ำนะครับสระที่เราเลี้ยงปลาเดี๋ยวจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะครับทุกคน และนี่นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับนี่ก็คือห้องน้ำนะครับผม นี่นะครับหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้รกมากนะครับ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำจริงๆนะครับใช้จริงนะครับทุกคนไม่มี stand-in ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ห้องน้ำไม่มีประตูนะครับถ้าฝนตกก็สาดนะครับทุกคนและนี่นะครับก็ใช้ผ้าไวนิลนะครับปิดเฉยๆนะครับทุกคน นี่คือบ้านจริงๆของผมนะครับผมนี่ก็คือรีวิวให้ดู จริงๆเลยนะครับ ที่เห็นคลิปต่างๆที่สวนผักสวนอะไรนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับว่า สวนนั้นเป็นสวนบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามตะวันงามฟาร์มมิ่งนะครับเป็นสวนของน้องเป็นนาของน้องของพี่ชายที่รู้จักกันซึ่งเราสนิทกันมากนะครับผมก็จะไปช่วยเขาทำนาไปช่วยเขาปลูกผักนะครับจะไปเล่นประจำนะครับทุกคน และที่ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านของคุณป้านะครับผม นี่นะครับไอ้บ้านของคุณป้าแต่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับทุกคนก็ ป้าอยู่ข้างในนะครับก็ไม่ได้เข้าไปนะครับ คือแต่ก่อนเราอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันนะครับผมก็อยู่บ้านหลังนี้แหละทุกคนในนี้ก็มีห้องของผมอยู่อันนึงแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกก็เก็บ ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำเป็นห้องพระเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็บริเวณข้างๆบ้านนะครับทุกคนก็ รายได้หลักของเราไม่มีเลยนะครับทุกคน แม้แต่รายได้เสริมก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับเราก็จะปลูก ตะไคร้ ใบมะกรูดแบบนี้แหละครับกระชายเล็กๆน้อยๆนะครับไว้ที่บริเวณบ้านนะครับทุกคนก็จะมีแม่ค้าที่เขามาจาก เขาขายของตลาดนัดนะครับเขาก็จะมารับมา ซื้ออะไรไปครับอันนี้จะเป็นใบมะกรูดนะครับพอดีตัดกิ่งมันก็เอามาตากแห้งไว้ไว้กินนะครับทุกคน นี่แหละครับ อันนี้คือบ้านจริงๆเลยนะครับ ทุกคนเรียวมาก ไม่มีสร้างภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เราก็อยู่แบบนี้แหละครับทุกคน มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผม ตามอัตภาพ เวลามีเราก็กินนะครับ ไม่มีแล้วก็กินเท่าที่เรามีครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสระเลี้ยงปลานะครับ ทุกคนก็จะมีปลาที่เราปล่อยก็เป็นปลาปลานิลเนาะ ปลานิลปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ข้างๆนี้ก็จะปลูกผักนะครับ ทุกคนก็เป็นน่าจะเป็นมะเขือ พันธุ์มะเขือนี้ก็เพาะเองบ้างซื้อเขาบ้างนะครับ ทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ก็แม่เป็นคนดูแลอยู่นะครับ แม่แกปลูกเนาะ แล้วก็ให้แกได้รายได้บ้าง อย่างผมเองก็ มาทำงานในแถวเมืองก็เช่าห้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หรือมารับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เงินบ้างก็ให้แม่ใช้บ้างนะครับ ให้ครอบครัวใช้บ้าง แบ่งเบาภาระครอบครัวบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ไม่มีเงินตายตัว อยู่บ้านไม่มีนานะครับ ทุกคนบอกเลยว่าบ้านไม่มีนานะครับ เป็นบ้านที่มีแค่นี้แหละครับ ทุกคน สามงานกว่าๆครับผม นี่นะครับ อันนี้สระเลี้ยงปลานะครับผม วันนี้พามารีวิวบ้านนะครับ เมื่อกี้ก็ปลูกมะเขือ ปลูกพริก และปลูก ปลูกเอ่อ อันนี้นะครับ ทุกคนก็คือมะเขือเทศ อะไรอย่างเงี้ย ก็ปลูกต้นไม้ อันนี้ต้นไม้ก็เอามาให้แม่ปลูกนะครับ ส่วนหนึ่งก็ซื้อมา ส่วนหนึ่งก็เอาเพาะเองอะไรเองนะครับผม นี่นะครับผม เกิดเป็นผมก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับ ทุกคน เห็นไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่บ่อยๆ ก็บางทีเราก็ทำเพื่อกำลังใจและความรู้สึกของเรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม